สวัสดีครับ วันนี้เรามารีวิวเจ้า วัวลานนะครับ เอารถคันที่ 4คันที่ 4ที่มีอยู่ มาดูเครื่องกันครับ เครื่อง TD27 โบนะครับ ก็ลองสตาร์ทลองดูแล้ว ว่าใช้ได้ครับ ส่วนล้อยางตะขาบ 35 นิ้วนะครับ เป็นคาน vx80 หน้าหลัง มาดูภายในกันครับ ภายในยัง
แอร์เย็นเจี๊ยบ
มีแอร์ด้วยนะครับ ภายในยังพอดูได้อยู่นะครับ สีแห้งๆ มาดูรอบๆกันครับ คลัตช์มีปัญหาอยู่ครับ ลองวิ่งไม่ได้ ลองสตาร์ทดูแล้วครับ โอเค เครื่องห่าวดีครับ เครื่องห่าวดี มา ดูอุปกรณ์ก็ประมาณนี้ครับ อุปกรณ์ภายในภายนอกครบ มีอะไรนะครับ มีประมาณนี้แหละ คาน vx80 หน้าหลังนะครับ แหนบเป็นแหนบยก ของอะไรไม่แน่ใจนะ เกียร์เป็นเกียร์ของ ซาฟารีนะครับ ซาฟารี 5 เกียร์ มี PTO ปั่นตูด ไว้ต่อวินเพานะครับ แหนบหน้า แหนบยาวนะครับ ระบบคลัตช์น่าจะมีปัญหาอยู่ กระปุก power ของ vx80 นะครับ ทั้งชุด ภาษีไม่ขาดนะครับ ภาษี 66 กรกฎาคม 66 ได้มาราคาไม่แพงนะครับ เลยซื้อไว้ ไว้พอเข้าป่า ไปเที่ยวกับเพื่อน เหลือทำระบบคลัตช์แล้วก็ไป เช็คระบบแอร์นะครับ แอร์อุปกรณ์ครบมีลม แต่ไม่ฉ่ำ กันชนหน้า มีถาดวินเรียบร้อย เดี๋ยวจะเอาวินอยู่ที่บ้านมีอยู่2ตัวครับ จะเอามา วาง รถเป็น ฟาสเตอร์อีซูซูฟาสเตอร์ Z ครับ ก่อนตัว KB เรียกแคสซีจะไม่เหมือนเพื่อนนะครับมันจะอยู่ตรงคานกลางเลยอยู่ลึก อยู่ตรงนี้นะครับ เรียกแคสซี ตัดตัวนี้ไม่ได้เลยนะครับ ถ้าตัดเรียกแคสซีหายเลย กระทะเป็นของบีโก้ผานะครับ สนักเกิลเรียบร้อยหม้อกรองน่าจะได้เปลี่ยนใหม่นะครับหม้อกรองน่าจะเป็นของจิ๊บบิซูหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่าเคยมีจิ๊บบิซูหม้อกรองก็จะเป็นแบบนี้เลย นี่ครับเครื่อง TD27 เทอร์โบมีเทอร์โบนะครับ ฝากระโปรง ขาดแค่ตัวปิดตรงนี้นะครับเดี๋ยวหามาใส่ใครมีก็ แบ่งปันได้นะครับ ก็จะทำให้มัน สมบูรณ์ สีก็จะไม่ทำครับสีจะเอาไว้สภาพนี้เลย แห้งๆ ขี่แบบเรโทร ครับก็จะขอจบการรีวิวเพียง เท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ อาจจะพูดไม่ค่อยจริงเท่าไหร่ ขอบคุณครับ